ยวน้องคุณ
เรื่องอะไร เรื่องกราฟเชิงเส้นใช่ไหม
ค่ะ
ป .5/1
อันนี้มันเป็นชั่วโมงที่สองเนาะ
ค่ะ
ชั่วโมงของการเขียนฝึกเขียนแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เพราะว่าพี่ดูจากแผน
เขียนมาแล้วรอบนึงแต่ก็ยังต้องเขียนอีกหลายรอบ
โอเคถ่ายทอดแล้วเนาะ
ใช่เพราะว่า
ก็ จะเริ่มดำเนินกิจกรรม PLC นะคะ จากการที่เราได้ดูการสอนของคุณครูวิภาวี ชั้นปสอนป .5/1 วิชาคณิตศาสตร์เรื่องกราฟเชิงเส้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมา แชร์นะคะว่า มี จุดเด่นข้อเสนอแนะอะไรนะคะ ในการจัดการสอนของคุณครูก็สำหรับลองนะคะ ก็ในเรื่องของกิจกรรมกลุ่มนะลองมองว่ามันยังไม่เหมาะกับจำนวนนักเรียนหนูจัดไว้ประมาณ 4-6 คนไหมในกลุ่ม
ค่ะ
แล้วให้นักเรียนช่วยกันเขียนกราฟ แล้วพอเราดูในความเป็นจริงอ่ะเด็กก็จะเขียนอยู่ประมาณ1คน
ค่ะ
แล้วก็เพื่อนก็ช่วยอ่านก็1คนคราวนี้ที่เหลืออีก
ค่ะ
3-4 คนก็จับสีเล่นเล้าเล่นอะไรแบบคือเขา
ค่ะ
ไม่มีอะไรจะทำบางทีเขาอาจจะอยากช่วย หรือว่าเขาอาจจะไม่รู้ยังไม่รู้เรื่องพวกนี้อะไรเงี้ยให้คนที่เก่งกว่าทำอะไรอย่างเงี้ยคือมันดูไม่ออกมันวัดผลรายบุคคลไม่ได้เราก็เลยขาดการให้ความร่วมมือตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
ถ้าปรับถ้าเป็นรูปแบบกิจกรรมเนี่ยมันน่าจะเป็นคู่งานคู่ ถ้าเราเด็ก 4-5 คนอย่างเงี้ยมันต้องเป็นกิจกรรมที่แบบอย่างเช่นเขียน mind map แล้วเด็กต่างคนต่างชี้ออกไปหรือกิจกรรมที่เคยดูที่พี่แจ็คสอนอย่างเงี้ยเป็นทดลองใช่ไหมเด็กช่วยกันผสมช่วยกันอะไรคือ คิดถึงว่าเด็กทำกิจกรรมได้หลายๆคน แต่อันนี้มันเหมาะที่จะเป็นงานคู่เราก็ลองปรับหรืออาจจะให้ทำกราฟแบบ สองอย่างอันนึงเป็นภาคเหนือภาคกลางอีสานใต้ในหนึ่งกลุ่มมี4กราฟอะไรเงี้ยให้เด็กร่วมกันทำคือยังไงก็ได้ให้เด็กทุกคนได้ร่วมทำมีส่วนร่วม
อ๋อค่ะ
ข้อเสนอแนะของพี่มีเท่านี้
ค่ะ ก็ พอดีดูส่วนของแผนเนาะว่าแผนของน้องเนี่ยมันมีคาบที่หนึ่งมาแล้วก็คือคาบที่เด็กได้รู้จักกราฟเส้นแล้วเนาะคือมีความรู้และวิธีดูวิธีว่ามันต้องมีค่าแกน x แกน y ยังไง แล้วก็พอชั่วโมงนี้น้องได้สอนขั้นตอนการเขียนกราฟเพราะว่าตัวชี้วัดจะวัดไปที่การเขียนกราฟเน้นการเขียน จากประสบการณ์เนาะการเขียนเนี่ยตอนวัดเราก็จะวัดที่ เด็กเขียนออกมา ทีนี้ ในชั่วโมงเนี่ยเราจะขาดนิดนึงที่พี่อยากเสริมก็คือการวัดผลรายบุคคล
ค่ะ
ถ้าน้องอันนี้เป็นการแนะนำเนาะแต่ว่าความเป็นไปได้อย่าลองดูว่ามันปรับได้ไหมก็คือถ้าเราแจกกระดาษ A4 นักเรียนคนละแผ่น นะคะโดยกระดาษแผ่นนั้นน่ะเราทำแกน x กับ y ไว้ให้
อืม
x รอ y รอไว้เลยคือเด็กไม่ต้องตีเส้นตรงนี้เองแต่ทีนี้ว่าแล้วนันอาจจะสอนว่าขั้นที่หนึ่งทำยังไงกราฟเส้นใช่ไหมแล้วเราก็จะเขียนไปพร้อมเด็กใช่ไหมคะช่วงนี้เราให้เด็กแต่ละคนเนี่ยลงมือพร้อมเราได้เลยคือเขาจะได้ฝึกไปด้วยเลยอันนี้เป็นการทำรายบุคคลได้ก่อนที่จะไปเป็นกิจกรรมกลุ่ม เด็กทุกคนก็จะได้เขียนตามเราอ๋อมันลงขั้นที่หนึ่งลงแบบนี้ คือมันจะสวยไม่สวยไม่เป็นไรเราไม่ต้องไปหวังผลเราหวังผลแค่ว่าเขาทำตามขั้นตอนที่เรา คือเราทำไปพร้อมเด็กเด็กทำไปพร้อมเรา นะคะพอขั้นที่สองทำอะไรขั้นที่สามทำอะไรคือนานจะขึ้นข้อมูลกลางไว้ให้แล้วว่าเอากราฟเอาข้อมูลตรงนี้ไปทำกราฟนะอันนี้ทุกคนช่วยกันวิเคราะห์เอาขั้นที่หนึ่งต้องลงสเกลเท่าไหร่คือให้เด็กช่วยกันทำนั่นแหละแต่พอได้ผลสรุปแล้วเนี่ยเด็กทุกคนได้เขียนด้วยมือตัวเอง ได้พอหมดกิจกรรมช่วงที่หนึ่งปุ๊บเราก็สามารถเก็บมาวัดผลได้แล้วว่าเด็กคนไหนเข้าใจไม่เข้าใจเสร็จแล้วนายก็ต่อได้กิจกรรมกลุ่มได้เพราะเด็กก็จะมีพื้นแล้วอ๋อเมื่อกี้มันทำแบบนี้พอลงกลุ่มปุ๊บทุกคนจะได้ใช้ความรู้ตัวเองได้ จะแนะนำแค่นี้ค่ะ
ค่ะก็คือเขียนรายบุคคลไปแล้วเมื่อวานค่ะวันนี้ก็เลยเป็นกลุ่มแต่กลุ่มอาจจะใหญ่เกินไป
อ๋อ เออใช่เพราะบางคนก็
ค่ะ ใช่มันก็เลยมีคนว่าง
แต่เราปรับให้มันเหมาะสมได้
ค่ะ
อืมอืม
อ่ะ ต่อค่ะ
ผมก็ คุยกับ
ไม่ไม่
ผมก็คุยพี่หน่อยเนาะเรื่องของสเกลเนาะที่แกเป็นกราฟอะเนาะบางทีมันจะมีกราฟเนี่ยมันก็มีข้อดีคือมันสำเร็จมาแล้วแต่ว่าเส้นเนี่ย
เออใช่ กระดาษกราฟใช่ไหม
มันมองออกยากที่สมมติว่าแบ่ง5หน่วยแล้วมันอาจจะเป็น5ขีดอะไรเงี้ยแต่จริงมันก็ไม่ใช่ประเด็นหลักหรอกแต่ประเด็นหลักคือเหมือนว่าที่พี่ดูเนาะเหมือนเด็กเขายังมีความ แบ่งเรื่องของอะไรนะ
สเกล
สเกลยังไม่
สมมุติว่าถ้า
รู้ว่าจะแบ่งแบบไหนดี
ระยะห่างไม่ไม่ไม่ยังไม่ค่อยได้ค่ะ
5 หรือ10 ดีอะไรดีอะไรเงี้ยสมมุติว่า
ใช่ไหมใช่ไหมยังไม่เข้าใจว่ามันจะต้องเท่ากัน
ใช่
อย่างเล้งที่ให้มา40ขึ้นเงี้ย เขาจะเริ่มที่เท่าไหร่ดี
เขาเขาเขาแบบว่าเว้นไม่เป็นอ่ะเออเขา
ใช่ เขาจะยังไม่คิดไม่ได้ว่าเอ๊ะเขาจะ5ดีไหมเพราะว่าไอ้ความกว้างของสเกลที่มันแคบหรือกว้างเนี่ยเหมือนเขาต้องคาดการณ์เองว่าเออมันน่าจะเป็นขึ้นที่10 20 30มาหรือจะ5ดีอะไรเงี้ยอันเนี้ยบางคนอะได้อยู่บางคนเห็นว่าได้อยู่แต่บางคนอาจจะยังแบบ
เข้าใจ
อืม
งงแค่แบ่งสเกลเนี่ยงั้น
ใช่
ก็เลยอยากให้เน้นว่าเอออย่างครั้งแรกเนาะเด็กอาจจะต้องครั้งแรกอ่ะอาจจะต้องให้มันได้ก่อนอะเนาะพอมันเจอแผ่นใหญ่แล้วเนี่ยไอคนได้มันก็จะมีแค่ไม่กี่
เข้าใจเรื่องสเกล
ใช่
คนเนาะไอคนที่ไม่ได้ก็ยังแบบเออเว้ยรอดเว้ยอะไรเงี้ยไม่ต้องทำอะไรเงี้ยเองทำอะไรเก่งอะไรเงี้ย
ก็ยังว่านาน ต้องเพิ่มชั่วโมงในการเขียนเนี่ยเนาะเพราะมันวัดผลการเขียนมันอาจจะต้องใช้ทักษะ
เออ อาจจะ แต่ว่าเออเรื่องเทคโนโลยีที่ใช้ก็โอเคนะครับเรื่องเออแท็บเล็ตเนาะผมยังชอบเลยแต่ว่าเออขึ้นจอเลยเงี้ยผมว่ามัน real time ดีอะมันปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด
แต่การทำนำเข้าสู่บทเรียนก็ดีคือแบบว่าเป็นการเชื่อมโยงกับสถิติของ
สำหรับวิชาคณิตอะเนาะ อ่าใช่ แค่จะมีเรื่องของเนี่ยตรงกราฟเนี่ยผมเป็นห่วงเด็กว่าเออมันจะแบบ
อืมมันช่องมันจะยากนิดนึงในสเกล
งงๆเนาะ เออมันจะดูแบบงงๆหน่อย ครับก็มีประมาณเนี้ยเนาะ
ว่าจะแบ่งเท่าไหร่
ใช่
แต่เด็กเข้าใจไหม
เพราะว่าเพราะว่านี่ก็พยายามเป็นเด็กอ่ะเหมือนว่าเออถ้าเราจะเรียนกับครูเนี่ย
ยากอยู่ค่ะแล้วก็เป็นจุดทศนิยมด้วยเพราะตามเนื้อหามันเป็นถึงไม่ใช่ตัวเลขเปล่าๆแล้วไงมันเป็นอย่างนั้นเลย
เออ เราจะ เออยังไงดี ใช่ แล้วการแบ่งที่เป็นขีดย่อยๆอะเนาะขีด
มันไม่
ใช่ค่ะ
ย่อยๆเนี่ยสำคัญอาจจะ
ใช่
ก็ยาก
จุดไม่แม่นอะไรเงี้ยครับ เอาก็ประมาณเนี้ยครับ
ครูคณิตด้วยกันเชิญ น่าจะได้
ค่ะหนู
ความลึก
ไอคลิปตอนกระตุ้นความสนใจค่ะหนูชอบมากเลยค่ะมันเป็นคลิปที่กำลังไวรัลใช่ไหมคะพี่นันคกสากหม้ออะไรเด็กเด็กเด็กได้แบบ
เออสนุก
ใช่ค่ะแบบสนใจขึ้นมาเลยแล้วก็มีสมาธิมากขึ้นแล้วก็เห็นด้วยกับพี่แจ๊คเหมือนกันค่ะตอนกลุ่มที่อยู่ข้างๆอะค่ะเขา
เออ
จะย่นระยะยังไงดีจะเริ่มจากตรงไหนก็ตั่วสเกลอาจจะเพราะว่ามัน
ใช
มันเป็นเรื่องเข้าใจยากเหมือนกัน
เป็น ข้อมูลที่เป็น
ใช่
สำหรับเด็กป .5
ทศนิยมด้วย
อืม
แต่มันก็เป็นข้อมูลปัจจุบัน
พอผลงานออกมาก็กลุ่มที่อยู่ข้างเฟิร์สก็คือยังไม่ได้จริงๆค่ะแล้วก็สะท้อนไปให้แล้ว
ใช่ยังไม่ได้ตรงนั้น
อืมอืม
ค่ะ
เป็น
อืม ก็โดยรวมก็ ครูก็เตรียมการสอนมาดีเนาะเห็นจากสื่อแล้วก็เดินดูนักเรียนก็ทั่วถึง
ใช่
แต่ว่าอีกนิดนึงพอดีว่ามีเด็กพิเศษในห้อง
อืม
แล้วในกล้องพี่ก็เห็นเราก็จับกล้องก็จะเห็นน้องไนท์หลับแบบ
อืม
ก็แอบให้เพื่อนช่วยสะกิดปลุกงี้ก็คือนันจะปล่อยไม่ได้เวลา
ค่ะ
เห็นเราเข้าใจว่าเขาพิเศษแต่ว่า
ก็ต้องให้เขาแบบเออ
เราต้องดูแลเขาเป็นพิเศษไม่ใช่ให้สิทธิพิเศษ
<laughs> ค่ะ
ก็คือแบบบอกเพื่อนช่วยปลุกหน่อยนะน้องไนท์อะไรเงี้ย
โอเค อาจจะมองไม่ทั่วถึงตรงนั้น
ก็ระวังมันภาพมันมีการเผยแพร่ด้วยในการสอนของเรา
เออ ค่ะ
ไม่ก็มีงอแง
คือน้องไนท์อาจไม่ได้
เออ
มี
เข้าใจหรอกว่าเนื้อหามันอะไรยังไงแบบเป๊ะแต่ว่าน้อย
มีงอแง
เออ
เขาต้อง
ก็ต้องตื่นตัว
ใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นแบ
อาจจะต้องเรียกมานั่ง
ค่ะ
บในความเท่าเทียมเออ
กับครูไว้ตั้งแต่ ต้นชั่วโมง
เออ
ใช่ต้องใช้เทคนิคพิเศษ
เรียกไปนั่งข้างครูไว้
เออ
แต่ไม่ใช่ให้สิทธิพิเศษต้อง
ตั้งแต่ต้นชั่วโมง
ค่ะ
ดู ก็
โอ
มาเป็น
ดี
เค
ผู้ช่วยครูก่อนก็ได้
เออช่วยหยิบช่วยอะไรให้
<laughs>
อ่าใช่
เขาแบบ
ใช่
ให้เขา
อะไร
ค่ะ
active
อย่างเงี้ย
โอเคค่ะ
อืม
อย่างน้อยเขารู้จักแกน x แกน y อะไรก็โอเคนะสำหรับ
อืมอืมใช่
น้องไนท์
เขาอ่านได้ค่ะ <laughs> อ่านได้
ไหนอ่านได้
มันก็
แล้วก็วันก็มีการเขียนงานตั้งแต่เรื่องกราฟมาเขาก็จะเขียน
บวกเลขพื้นฐานได้ไหม
บวกเลขพื้นฐาน บวกได้ค่ะ
บวก
แต่ว่าไม่ค่อยเขียนเขาปัญหาของเขาคือเขาไม่ค่อยเขียนค่ะ
แต่เขียนได้นะแต่เขาไม่ชอบ
ใช่ค่ะ
เขาเขียนสวยไหมเขียนได้ใช่
เขาขี้เกียจเขียน
เขาอ่านออกก็ต้องเขียนได้
ไหมกล้าม
เขาเขียนไม่สวยค่ะเขาเพราะว่าเขาไม่ค่อยฝึกเขียน
เออเขาเขียนไม่
อ๋อกล้ามเนื้อ
อืม
สวย
มือไม่แข็ง
เขาจะ
กล้ามเนื้อมือ
แรง
งอแงไม่เขียน
ด้วย
อืม
ใช่ มันก็เลยนั่นแหละ
แต่ถ้าเป็นกิจกรรมเขาจะชอบแบบว่าเขาต้องมีเห็นเพื่อนมีเขาต้องมีอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
แล้วของไนท์ล่ะมาจะมา <laughs> มาละไนท์ล่ะไนท์ไนท์ไนท์มีกลุ่มไหมเนี่ยไนท์อยู่ตรงไหนอะไร
ก็เลยจะตีกันกับบวก
จะบอกว่าตอนวันนั้นพอดีไปอบรมเนาะในการ ที่เขาจะวัดผลสมมติถ้าเราจะส่งผลงานอะในการที่เขาจะดูคลิปเราเนี่ยเขาจะดูที่ตัวเด็กว่า
อืม
เด็กเนี่ยมีส่วนร่วมต้องมากกว่าครูเป็นผู้ชี้นำอะ
คือยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง
ใช่ยึดผู้เรียนศูนย์กลางเพราะฉะนั้นเนี่ยแผนที่เราจะส่งเนี่ยให้เน้นที่การวัดผลดูตัวชี้วัดเป็นหลักถ้าตัวชี้วัดเราวัดการเขียนเนี่ย
ที่จะต้องสำคัญ
ผลงานที่ออกมาจะต้องเป็นการเขียน ไม่ใช่วัดด้วยข้อสอบก่อนเรียนหลังเรียน
เราต้องวัดได้ เราก็ต้องวัดได้ทุกคน
วัดด้วยผลงานด้วย rubric ด้วยสเกลเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่จะส่งแผนที่จะใช้ส่งผลงานเนี่ยดูดีๆว่าเราจะวัดอะไรดูตัวคำ keyword ของตัวชี้วัดให้ดีแล้วสร้างเครื่องมือให้มันเหมาะแล้วตอนกิจกรรมการเรียนการสอนที่จะ ให้เขาเห็นน่ะเขาไม่ดูหรอกว่าครูทำอะไรเขาจะดูว่าเด็กอะได้ทำอะไร เออเพราะนั้นทุกอย่างจะต้องลงที่เด็ก80%เราเป็นแค่โค้ช เออคือเราเป็นผู้ชี้เริ่มกิจกรรมแต่สิ่งที่เด็กจะต้อง feedback กลับมาคือสิ่งที่เด็กเขามีปฏิกิริยากับบทเรียนเราอะ ตรงนั้นอะสำคัญ คนวันนั้นไปอบรมเขาเป็นคนตรวจผลงานคศ3คศ4อะไรเงี้ยเออ
โหดีมากเลยเนี่ย
ก็เอามาแนะนำน้อง
เตรียมตัวน้องจะได้เตรียมคศ3ต่อไป
อืม
กลุ่มสองท่านก็เตรียมชำนาญการ
ค่ะ
แต่กลุ่มนี้ก็ perfect ทุกคนเท่าที่ดูก็โอเคนะไม่น่าห่วง
ๆใช่ นี่ก็สอนดีนะคือเหมาะในกิจกรรมของเขาอะ
ใช่แต่ว่าเราต้อง อย่าลืมหลักใจความสำคัญอย่างที่ได้รับคำแนะนำมาเนาะอ่ะเดี๋ยวสะท้อนนิดนึงสรุปว่าเราจะพัฒนายังไงต่อไป
ค่ะ พัฒนา
อะไรที่ยังเป็นปัญหาอยู่ที่เราจะแก้
เอาเป็นเรื่องแบบ วัดผลเป็นรายบุคคลไหมคะหรือยังไงดี
อืมอืมอย่างนั้นก็ได้เนาะ
ที่น้องเห็นว่ามันเป็นปัญหาในจากคาบเมื่อกี้ที่เราสอนอะ
อ่า อ่า ค่ะแต่จริงๆคาบเนี้ยหนูก็ตั้งใจจะเป็นงานกลุ่มไงเพราะว่าหนูวัดรายบุคคลไปคาบที่แล้ว
ไปแล้ว แล้วผลเป็น
เออแต่ว่า
อืม
ยังไงอะ
หนูอยากได้เออคิดว่ากลุ่มมันใหญ่เกินไปอาจจะเป็น2 ถึง 3คนประมาณนี้ค่ะก็เลยจะปรับ เป็นกลุ่มได้แต่กลุ่มเล็กลง
อืม
ปรับกิจกรรมเพื่อวัด
ถ้าสองคนเนี่ยมันยังช่วยกันได้เนาะ
ประเมินผลรายบุคคล
สองสามคน
ใช่
เหมือน
เนี่ยคือยัง
คนนึง
มีอะไรให้
ช่วย
ช่วยอ่านคนนึงช่วย
ทำ
อืม
ช่วยกันทำ
ค่ะ
จิ้มช่วยดูช่วยตรวจอะไรเงี้ย
ช่วยวิเคราะห์
อืมก็เลยแบบกลุ่มมันใหญ่ไป
ผมแบบว่า
โอเค
พอหลายคนแล้วมันจะเกรงใจกันอาจจะได้แหละแต่ว่า
อ่า ใช่
อ่ะเธอทำแล้วก็
มีการเถียงกันด้วยค่ะแบบว่าเออ
ฉันอยากได้แบบนั้นเออ
ฉันก็อยากทำเธอก็อยากทำหาที่เข้าไม่ได้
ส่วนบางคนก็จะเฮ้ยเพื่อนทำเยอะแล้ว
คนรอตกแต่ง
เราตกแต่ง อันไหนตกแต่ง
โอเคค่ะปิด PLC เท่านี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เราถ่ายรูปนิ่งกันหรือยัง
เมื่อการแอบถ่ายไปแล้วใช่ไหม
พี่เกดถ่ายให้หนูยัง เยี่ยมมากขอบคุณค่ะ
ถ่ายแล้วใช่ไหมเขาถ่าย